J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีครับนักเรียนนะครับเรามาเจอกันในวิชาศิลปะนะครับของป .ห้า นะครับ จากคราวที่แล้วนะครับคุณครูพิมพ์ตาเนี่ยนะครับได้อธิบายไว้นะในเรื่องของเหมือนต่างสร้างสรรค์นะครับเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยครูจะมาเสริมต่อนะครับแล้วก็สรุปนะครับในเรื่องของจังหวะตำแหน่งนะครับแล้วก็ การเปรียบเทียบงานศิลปะแล้วก็วิธีการใช้อุปกรณ์ในการวาดภาพนะครับ การแสวงหาความรู้นะครับจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆในภายในและภายนอกโรงเรียนเนี่ย นะครับด้วยการเลือกใช้สื่ออย่างเหมาะสมนะครับบันทึกความรู้นะครับวิเคราะห์สรุป เป็นองค์ความรู้นะครับสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ อย่างสาระสำคัญนะครับ เส้นสีรูปร่างรูปทรงเนี่ยที่ปรากฏเป็นระยะนะครับที่มีความสม่ำเสมอนะครับ หรือเป็นระยะที่กำหนดไว้ตามอารมณ์และความรู้สึกของผู้สร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์เนี่ย แสดงถึงจังหวะที่มองเห็นได้นะครับ จังหวะนะครับหมายถึงระยะที่สม่ำเสมอนะครับใน งานทัศนศิลป์นั้นนะครับสามารถ รู้ จังหวะได้ด้วยการมองเห็นนะครับ ตำแหน่งก็คือนะครับการจัดวางภาพในทิศทางที่สัมพันธ์กันเห็นไหมครับนักเรียนสรุปผลเลยว่านะครับการกำหนดจังหวะและตำแหน่งของสิ่งของต่างๆที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้สวยงามเนี่ยต้องมีลักษณะอย่างไรนะครับ จังหวะเป็นสิ่งที่เรามองเห็นได้นะครับตำแหน่ง ของเส้นรูปร่างรูปทรงนะครับแล้วก็สีสัน จะต้องปรากฏอยู่ในตำแหน่งที่ลงตัวนะครับเป็นจังหวะที่ มีความพอดีนะครับถึงจะทำให้เราเนี่ยทำงานศิลปะได้ออกมาที่มีความสมบูรณ์และสวยงามครับ ใน ทางศิลปะนะครับนิยมใช้จังหวะนะครับผสมผสานเพื่อให้เกิดจุดเด่น แล้วก็ ความต่อเนื่องของภาพนะครับที่มีความสมบูรณ์ สิ่งต่างๆในสิ่งแวดล้อมนะครับนำมาสร้างสรรค์เป็นผลงานทัศนศิลป์โดยการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ต่างกัน จะทำให้เกิดความรู้สึกที่ต่างกันด้วยนะครับ อย่างเช่นก้อนเมฆนะครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับรูปทรงและเส้นเนี่ยไม่แน่นอนนะครับทำให้เกิดเป็นจังหวะและตำแหน่งที่แตกต่างกัน แต่โดยส่วนมากจะมีสีเหมือนกันก็คือสีขาวนั่นเองนะครับ ก็เหมือนกับการใช้อุปกรณ์นะครับการใช้อุปกรณ์ วิธีการในการวาดภาพที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับแม้จะเป็นภาพเดียวกัน แต่ผลงานที่ได้ออกมาเนี่ยจะมีจุดเด่นและความสวยงามนะครับที่แตกต่างกัน กิจกรรมในวันนี้นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะครับนักเรียน หนึ่งนะครับ แบบฝึกหัดศิลปะนะครับ สอง ปากกาและดินสอนะครับ สาม สีไม้นะครับ จุดประกายความคิดนะครับ นักเรียนดูภาพก้อนเมฆนะครับ แล้วก็จินตนาการดูซิว่ารูปร่างเหมือนอะไรนะครับ เดี๋ยวครูจะให้ดูรูปเลยนะครับ คำตอบก็คือสิ่งที่นักเรียนได้จินตนาการไว้นะครับ ทุกคนจินตนาการ ก็ไม่มีผิดเลยนะครับ ถูกหมดทุกคนนะครับ ตามจินตนาการของนักเรียนเลยครับ กิจกรรมที่หนึ่งนะครับให้นักเรียนเนี่ยบรรยายจังหวะนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของสิ่งที่อยู่ในภาพ นะครับ หน้าที่หกเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะมีภาพให้ดูนะครับ ตัวอย่างเป็นดอกบานชื่นนะครับ นักเรียนมองความสมดุลใน ดอกของบานชื่นได้เลยนะครับ สิ่งใดนะครับเป็นจังหวะของภาพนะครับ แล้วก็ให้ความ รู้สึกเนี่ยอย่างไรนะครับ ต่อไปก็มาดูภาพที่สองนะครับ สิ่งใดนะครับที่เป็นจังหวะของภาพแล้วก็ให้ความรู้สึก อย่างไรนะครับ เช่นเดียวกับภาพแรกนะครับ ความหมายเดียวกันนะครับ เฉลยเลยนะครับ เกสรของดอกบานชื่นนะครับ มีระยะห่างเนี่ยเท่ากันนะครับ แล้วก็มีขนาดเนี่ยเท่ากันรวมทั้งกลีบดอกนะครับ สีชมพูนะครับ ขึ้นลงสลับกัน นะครับ ให้ความรู้สึกเนี่ยสวยงามนะครับ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ภาพที่สองนะครับ เป็นต้นสนขนาดเนี่ยเท่ากันนะครับ แล้วก็เรียงลำดับ ห่างเป็นระยะเท่ากัน และเอ็นเอียงไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับ ให้ความรู้สึกร้อนแรง นะครับ ดูเคลื่อนไหวนะครับ กิจกรรมที่สองนะครับ หน้าที่เจ็ดนะครับ ก็ให้นักเรียนเนี่ยเปรียบเทียบความแตกต่างนะครับของงานทัศนศิลป์นะครับ ลงในแผนภาพนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะครับ มาแล้วครับ นักเรียนลองมองภาพนะครับ ทั้งสองภาพนี้เป็น งานศิลปะที่แตกต่างกันนะครับ นักเรียนลองเปรียบเทียบดูเลยครับ ไปมาดูเฉลยกิจกรรมที่สองนะครับ ภาพที่หนึ่งเนี่ยวัสดุอุปกรณ์นะครับ ก็ได้แก่กระดาษสีกับกาวนะครับ วิธีการก็คือการปะติดนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนดูภาพที่สองนะครับ ภาพที่สองก็จะเป็น ดินน้ำมันนะครับ วิธีการก็คือการปั้นนั่นเอง สิ่งที่เหมือนกันสิ่งที่เหมือนกันก็คือแสดงถึง ผลไม้นั่นเองนะครับ แสดงถึงภาพผลไม้นะครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมสรุปความเข้าใจนะครับที่คงทนนะครับให้นักเรียนนะครับกาเครื่องหมายถูกลงในช่อง คำตอบที่สรุปข้อความที่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะครับ และนักเรียนก็กาลงไปเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับจังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆในสิ่งแวดล้อมเนี่ยและงานทัศนศิลป์เนี่ยมีลักษณะเหมือนกัน นะครับนักเรียนคิดว่าถูกหรือเปล่าครับ ต่อไปนะครับข้อที่สองนะครับในสิ่งแวดล้อมนะครับและงานทัศนศิลป์เนี่ยมีเส้นสีรูปร่างนะครับแล้วก็รูปทรงทำให้เกิดจังหวะที่แตกต่างกัน นักเรียนคิดว่าข้อนี้ถูกหรือเปล่าครับ เฉลยก็คือข้อที่สองนะครับเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับถ้าใครตอบถูกนะครับถือว่าผ่านการประเมินสรุปความรู้เลยนะครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะครับแบบ ทดสอบวัดผลการเรียนรู้นะครับจะมีอยู่สิบข้อนะครับเดี๋ยวคุณครูจะอ่านโจทย์ให้นักเรียนฟังไปด้วยนะครับ และนักเรียนก็ค่อยๆทำไปทีละข้อก็ได้นะครับ คำถามข้อที่หนึ่งนะครับถามว่านะครับ สิ่งแวดล้อมในข้อใดที่แสดงถึงจังหวะช้านะครับคำตอบก็จะมีอยู่สี่คำตอบนะครับก็คือหนึ่งนะครับน้ำตกนะครับสอง หนอนไต่บนกิ่งไม้นะครับสาม คลื่นกระทบหาดทรายนะครับสี่ก็คือการแข่งขันว่ายน้ำนักเรียนลองเลือกคำตอบได้เลยครับ ข้อต่อไปนะครับเขาให้นักเรียนเนี่ยสังเกตภาพนะครับแล้วก็ตอบคำถามข้อสองแล้วก็ข้อสามนะครับ ข้อสองก็ถามว่าจากภาพนะครับมีสิ่งใดนะครับ ที่เป็นจังหวะนะครับ คำตอบข้อที่หนึ่งก็คือสีที่ใช้ทาตึกนะครับสอง ความสูงของตึกนะครับสามจำนวนชั้นของตึกนะครับสี่นะครับระยะห่างของเสาตึกนะครับ ต่อไปนะครับคำถามข้อที่สามนะครับตำแหน่งของเสาตึก มีลักษณะอย่างไรนะครับ คำตอบข้อที่หนึ่งก็คือวางห่างกันสลับสีเหมือนกันนะครับข้อที่สองก็คือวางห่างกัน สลับสีต่างกันนะครับข้อที่สามก็คือวางห่างกันเล็กน้อย ข้อที่สี่ก็คือวางห่างกันมากนักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกต้องนะครับเลือกคำตอบได้เลยครับ ข้อที่สี่นะครับเขาถามว่าภาพใดนะครับให้ความรู้สึกว่าอยู่นิ่ง นะครับแล้วก็ไม่เคลื่อนไหวด้วยนักเรียนมองในภาพได้เลยครับ ต่อไปนะครับข้อที่ห้านะครับก็ถามว่าชื่อผลงานทัศนศิลป์ใดนะครับที่แสดงถึงจังหวะเร็วนะครับมาดูคำคำตอบที่หนึ่งก็คือทะเล ยามสงบนะครับสองเดินเล่นชมสวนนะครับสาม น้องน้อยคานเล่นนะครับสี่จุดประทัดวันตรุษจีนนักเรียนคิดว่าไหนที่แสดงถึงจังหวะที่เร็วนะครับ ข้อต่อไปนะครับ เปรียบเทียบนะครับภาพที่หนึ่งและภาพที่สองนะครับแล้วตอบคำถามข้อหก แล้วก็ข้อเจ็ดนะครับเดี๋ยวนักเรียนลองเปรียบเทียบดูเลยนะครับ ข้อที่หกนะครับก็ถามว่าทั้งสองภาพนี้มีสิ่งใดที่ต่างกันนะนักเรียนลองมองเลยครับสองภาพนี้มีสิ่งใดที่ต่างกัน ข้อที่เจ็ดนะครับเขาถามว่าวัสดุอุปกรณ์ในข้อใดนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องกับทั้งสองภาพนี้เลยนะครับ นะหนึ่งนะครับดินน้ำมันนะครับสองดินสอนะครับสามพู่กันนะครับสี่จานสีนักเรียนลองวิเคราะห์ดูสิครับว่าไหนที่ไม่เกี่ยวข้องเลย ข้อต่อไปนะครับเปรียบเทียบเหมือนเดิมนะครับเปรียบเทียบภาพที่หนึ่งและภาพที่สองนะครับแล้วตอบคำถามข้อที่แปดและข้อที่เก้านะครับนักเรียนดูภาพได้เลยครับ ข้อแปดนะครับทั้งสองภาพเนี่ยมีสิ่งใดนะครับที่เหมือนกันนะครับหนึ่งนะครับวัสดุอุปกรณ์นะครับสองสีนะครับสามนะครับลักษณะของภาพนะครับสี่นะครับวิธีการนักเรียนลองดูสิครับว่าข้อไหนถูกต้อง ข้อที่เก้านะครับถามว่าอุปกรณ์ในข้อใดนะครับไม่เกี่ยวข้องกับทั้งสองภาพนะครับหนึ่งนะครับกระดาษสี นะครับสองสีไม้นะครับสามกาวนะครับ สี่จานสีอ่านักเรียนลองหาข้อที่ถูกต้องดูสิครับ ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่สิบนะครับงานทัศนศิลป์ในข้อใดนะครับที่มีวิธีการสร้างงานต่างจากพวกอื่น นะครับหนึ่งนะครับกระถางดินเผานะครับสอง ปลาตะเพียนสารนะครับสามตุ๊กตา ดินน้ำมันนะครับสี่โอ่งมังกรโอ้โหอันนี้น่าจะ ไม่ยากสำหรับนักเรียนนะครับ ลองหาคำตอบดูสิครับว่าข้อไหนถูกต้องที่สุดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนนะครับไม่ยากจนเกินไปนะครับอยากรู้คำตอบกันใช่แล้วไหมล่ะอ่าเดี๋ยวเรามา ฟังคำตอบกันเลยดีกว่านะครับว่านักเรียนจะได้ทั้งหมดกี่ข้อนะครับกี่คะแนน เฉลยแบบทดสอบมามาดูกันนะครับว่า ข้อไหนถูกบ้าง ข้อหนึ่งนะครับตอบข้อที่สองนะครับหนอนไต่กิ่งไม้นะครับเพราะครับการเคลื่อนไหวของหนอนเนี่ยที่ไต่บนกิ่งไม้นะครับ เป็นจังหวะที่ช้าค่อยๆคลานไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ข้อที่สองนะครับตอบข้อสี่นะครับระยะห่างของเสาตึกนะครับเพราะระยะห่างของเสาตึกเนี่ยมีจังหวะตำแหน่งที่ห่างกันนะครับทำให้ ภาพที่ปรากฏมีความสม่ำเสมอกันนั่นเองนะครับ ข้อที่สามนะครับตอบหนึ่งนะครับวางห่างกันสลับสีเหมือนกันนะครับเพราะตำแหน่งของเสาตึกเนี่ยในภาพนะครับ มีระยะห่างที่เท่ากันนะครับมีการสลับสีสามสีนะครับเป็นจังหวะสม่ำเสมอคือ แดงเหลืองฟ้านั่นเองนะครับ ข้อที่สี่ก็คือภาพที่สามนะครับมาภาพที่สามเพราะอะไรครับเพราะพุดดิ้งผลไม้เนี่ยอยู่ในถ้วยนะครับ อยู่ในถ้วยแก้วนะครับเป็นภาพนิ่งนะครับไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้นั่นเอง ที่ห้านะครับตอบสี่นะครับจุดประทัดตรุษจีนนะครับเพราะประทัดเนี่ยที่ใช้จุดในวันตรุษจีนเนี่ยทำด้วยกระดาษสีแดงนะครับอัด แน่นห่อนะครับห่อด้วยดินปืนนะครับ มีชนวนนะครับสำหรับจุดนะครับเมื่อมันเชื่อมต่อกันแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเป็นแถบๆนะครับเมื่อจุดชนวนประทัดเมื่อใดนะครับ มันก็จะวิ่งนะครับวิ่งแล้วก็ระเบิดไปทีละอันนะครับอย่างรวดเร็วซึ่งแสดงถึงจังหวะที่เร็วนั่นเองนะครับผม ข้อที่หกนะครับตอบข้อที่สองนะครับสีนะครับเพราะภาพหนึ่งกับภาพสองเนี่ยเป็นภาพเดียวกันนะครับมีขนาดที่เท่ากันนะครับแล้วการวางตำแหน่งภาพเนี่ยเหมือนกันแตกต่างกันที่แค่การลงสีแค่นั้นเองครับผม ข้อที่เจ็ดนะครับตอบหนึ่งนะครับดินน้ำมันนะครับเพราะว่าดินน้ำมันเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในงานปั้นนะครับซึ่งไม่เกี่ยวข้องนะครับไม่เกี่ยวอะไรกับงานวาดระบายสีนะครับที่ต้องใช้วัสดุอุปกรณ์เช่นดินสอดำ พู่กันจานสีแค่นั้นเองนะครับ ข้อที่แปดนะครับตอบสามนะครับก็คือลักษณะของภาพนะครับเพราะอะไรเพราะทั้งสองภาพเนี่ยมีลักษณะเป็นภาพผีเสื้อเหมือนกันนะครับความแตกต่างก็คือแค่วิธีการสร้างภาพแล้วก็การใช้อุปกรณ์แค่นั้นเองนะครับ ข้อที่เก้านะครับตอบข้อสี่นะครับจานสีนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าภาพที่หนึ่งเนี่ยเป็นวิธีการ การปัดติดภาพนะครับโดยใช้กระดาษสีและกาวนะครับส่วนภาพที่สองเนี่ยเป็นการใช้สีไม้นะครับระบายสีภาพ ดังนั้นนะครับจานสีจึงไม่มี ข้อเกี่ยวข้องอะไรกับทั้งสองภาพเลยนะครับ ข้อที่สิบนะครับตอบสองนะครับปลาตะเพียนนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะงานทัศนศิลป์นะครับ ปลาตะเพียนสารเนี่ยเป็นงานหัตถกรรมนะครับจักสานซึ่ง แตกต่าง จากกระถางดินเผาตุ๊กตาดินดินน้ำมันนะครับแล้วก็โอ่งมังกร ซึ่งนะครับใช้วิธีการปั้นนั่นเองนะครับแตกต่าง ในการแค่การสร้างงานแค่นั้นเองนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียนนะครับถูกกันกี่ข้อนะครับแล้วก็ได้กี่คะแนน นะครับเดี๋ยวค่อยมาบอกคุณครูในช่วงเปิดภาคเปิดเรียนนะครับไม่ใช่เปิดภาคเรียนนะครับเปิดเรียน นะครับเดี๋ยวรอให้พ้นช่วงโควิดนะครับนักเรียนก็รักษาสุขภาพนะครับอย่าไปวิ่งเล่น นะครับตากแดดแล้วก็เล่นโทรศัพท์จนเพลินนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปต่อไปนะครับในเรื่องบทต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับทำการบ้านนะครับที่คุณครูได้สั่งไว้นะครับแล้วก็ส่งตามลิงก์ให้ผู้ปกครองนะครับนักเรียนก็สามารถกดดูได้ทุกวิชานะครับแล้วก็สามารถกดส่งการบ้านนะครับกับครูประจำชั้นได้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย